แบบฝึกหัดการขึ้นรูป 3D ที่ส่วนใหญ่จะมีการใช้งานกัน ชิ้นส่วนต่างๆ ของชิ้นงานที่ถูกเขียนในรูปแบบของ 2D ส่วนที่เราจะใช้งานก็คือ 1. โครงสร้างหลัก 2. ส่วนที่จะต้องเอามาทำการคว้านเพื่อให้เห็นเป็นร่องของชิ้นงาน ในที่นี้เราจะเลือกใช้เส้นที่อยู่บริเวณขอบสุดของชิ้นงาน ก่อนอื่นเราต้องทำการ Export ชิ้นงานให้เป็นชิ้นส่วนต่างๆก่อน ไปที่คำสั่ง Export คลิกขวา คลิกซ้ายหนึ่งครั้ง เลื่อนชิ้นงานออกไป ในที่นี้เราจะใส่ค่าเพื่อจะสามารถกำหนดชิ้นงานได้ เราจะใส่ค่าที่ 150 กดปุ่ม Enter เพื่อยอมรับระยะห่าง เราจะทำการจอยเส้นหรือว่าเชื่อมเส้นให้เป็นเส้น Polyline ไปที่คำสั่ง Modify Object Polyline คลิกเส้นจุดที่ 1 คลิกขวา เลือก Join คลิกเส้นที่ 2 เส้นที่ 3 เส้นที่ 4 เส้นที่ 5 คลิกขวา เลือก Spline เราจะเห็นว่าเส้นที่เราเลือกมา เชื่อมต่อเป็นเส้นเดียวกัน แต่บ่อยครั้งเมื่อผู้เรียนเองใช้คำสั่งนี้ มักจะเกิดปัญหา บางครั้งเมื่อมีชิ้นส่วนเยอะหรือชิ้นส่วนที่มีความละเอียดมากขึ้น ก็ไม่สามารถที่จะใช้ในที่นี้เราจะใช้เส้น Polyline ในการสร้างเส้นหลอกหรือว่าเส้นตัดขึ้นมา คลิกที่คำสั่ง Polyline คลิกซ้าย คลิกขวา แล้วก็คลิกซ้ายอีกหนึ่งครั้ง เพื่อเลื่อนชิ้นส่วนที่เราต้องการออกมา จะทำการปรับองศาของชิ้นงานให้มีขนาดทำแกน 90 องศา ตามระนาบที่เราต้องการ ตรวจสอบองศาโดยใช้คำสั่ง Angular 4 องศา ซึ่งเราต้องการที่จะให้มีขนาดเท่ากับ 45 องศา ที่ F8 ในที่นี้ เราจะใส่ค่าเพื่อให้มุมมีค่าเท่ากับ 45 องศา เราจะใส่ที่ 3.6 ส่วนชิ้นนี้ขึ้นไปในแนวแกน Y ลบชิ้นส่วนที่เราไม่ต้องการออกไปให้หมด เพื่อจะได้เห็นชิ้นงานที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้น และเราก็จะนำเอาส่วนของชิ้นงานตัวแม่มาสร้างเป็นรูปแบบของชิ้นงาน 3D โดยประมาณเราก็จะได้ชิ้นงานเปล่าๆออกมา ตรวจสอบระยะห่าง ที่เราได้ move ชิ้นส่วนนี้ออกมา ระยะห่างที่เราได้ดึงชิ้นงานออกมาก็คือ 150 ทดลองป้อน 150 กดปุ่ม Enter เราจะเห็นว่าชิ้นงานของเราก็วางพอดีกับชิ้นงานตัวแม่ มูฟชิ้นงานออกไปก่อนโดยป้อนค่า 150 เช่นเดิม จากนั้นเราจะสร้างเส้นแกนพาดผ่านจุด center ของชิ้นงาน และเราก็จะทำการลบเส้นที่เราไม่ต้องการออกไป ในที่นี้เราจะใช้คำสั่ง trim จากนั้นก็จะคลิกไปที่ชิ้นงาน แล้วก็ทำการลบส่วนต่างๆออกไปเนื่องจากโปรแกรมที่เราเขียนเป็นเวอร์ชันรุ่นใหม่ อาจจะทำให้มีอาการของการ lag หรือว่าการช้าของโปรแกรม แต่ถ้าเป็นเวอร์ชันรุ่นเก่า แล้วก็สเปคของคอมที่รองรับก็จะไม่มีอาการนี้เกิด เราจะได้ชิ้นส่วนครึ่งชิ้นส่วนหรือว่าครึ่งชิ้นงาน ที่เราจะเอามาสร้างเป็นชิ้นงาน 3 มิติ ไปที่ Region คุมที่ชิ้นงาน คลิกซ้าย คลิกขวา เราจะเห็นว่าชิ้นงานของเราเชื่อมเป็นชิ้นเดียวกัน เท่ากับแบบ Drawing ที่กำหนดให้ ไปที่คำสั่งฟอนต์เพื่อตรวจสอบว่าแบบที่กำหนดให้มีร่องสล็อตหรือว่าร่องตัดทั้งหมดกี่ชิ้น ในที่นี้กำหนดมา 50 ชิ้น หรือว่า 50 ร่องทำระนาบหรือว่าอยู่ในรูปแบบของวงกลม ไปที่ Array เราจะใช้ Polar Array คลิกซ้ายค้าง เลื่อนเมาส์มาที่ Polar Array จากนั้นเราก็จะคลิกที่ชิ้นงานที่จะทำร่อง คลิกซ้าย คลิกขวา เลื่อนเมาส์มากำหนดจุด center เราจะเห็นว่าโปรแกรมได้กำหนดจำนวนให้เราแล้วที่ 6 ชิ้น คลิกขวากดปุ่ม Enter เพื่อยอมรับค่า เราจะเห็นว่าชิ้นงานของเราได้ถูกสร้าง ให้มีระยะหรือว่ารูปแบบเท่ากับ 50 นะครับ จากนั้นเราจะทำการ Export ชิ้นส่วนที่ก๊อปมา เพื่อให้แยกต่อชิ้น เพื่อให้ชิ้นงานเหล่านี้แยกต่อชิ้นอย่างชัดเจน จากนั้นเราจะใช้คำสั่ง ซึ่งอยู่ในแถบของคำสั่ง Modeling คำสั่ง Subtract คลิกที่คำสั่ง Subtract เราจะคลิกที่ชิ้นงานใหญ่ คลิกขวา 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 เราจะเห็นว่าชิ้นส่วนที่เราได้สร้างไว้ก็คือ 50 ชิ้นตามที่เราได้กำหนดให้ คลิกขวา เพื่อให้โปรแกรมประมวลผลในการที่จะตัดชิ้นงานเป็นร่องตามที่เราได้สร้างชิ้นงานไว้ รอสักครู่เนื่องจากว่าคอมพิวเตอร์ในการใช้สอนมีขนาดที่ค่อนข้างช้า ดังนั้นการตัดเฉือนชิ้นงานในรูปแบบของงาน3มิติ ก็จะต้องใช้เวลา ทั้งหมด 50 ชิ้น ตามขนาดแล้วก็องศาในแนวที่เรากำหนดให้โดยปกติแล้วการขึ้นชิ้นงาน3มิติ นอกเหนือจากแบบหรือว่า drawing ที่เราได้ดู หรือเทคนิคในการใช้ตัดชิ้นงานก็ยังมีอีกหลายวิธี ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับว่าผู้เรียนเอง จะใช้คำสั่งไหนในการใช้งาน หรือบางครั้งเองอาจจะมีการใช้ในคำสั่งอื่นๆที่แตกต่างออกไป จากที่เคยใช้งาน แต่การจินตนาการดูชิ้นงานก่อนจะทำให้เรารู้ว่าเราจะใช้คำสั่งไหน ที่สะดวกแล้วก็ให้ผลลัพธ์ที่ออกมาใกล้เคียงกับชิ้นงานที่เราต้องการจะสร้าง คลิกไปที่ชิ้นงาน คลิกขวา ไปที่คำสั่ง Property เปลี่ยนสีให้กับชิ้นงาน ในที่นี้เราจะทดลองใช้สีแดง กดปิดหน้าต่าง Property หน้าต่าง Property ก็จะเป็นแถบเครื่องมือที่ช่วยให้สามารถแก้ไขคุณสมบัติต่างๆ ของคำสั่ง หรือว่าชิ้นงานต่างๆได้ ในที่นี้เอง โดยส่วนใหญ่แล้วแถบคำสั่ง Property ก็สามารถที่จะเลือกได้ในหลายๆช่องทาง เราก็จะรอให้โปรแกรม คำนวณแล้วก็ประมวลผลออกมาให้เรา เป็นอันว่าชิ้นงานที่เราได้สร้าง ได้จำลองในการขึ้นรูป และก็การทำร่องของชิ้นงานก็ เสร็จสิ้นแล้ว สามารถตรวจสอบชิ้นงานโดยการหมุนดูชิ้นงานโดยใช้คำสั่ง Orbit ได้ แบบฝึกหัดนี้ ก็สามารถที่จะ นำหรือว่าปริ้น หรือว่าส่งไปยังเครื่องปริ้น โดยใช้ เฉดสี พื้นผิว จากแถบ Render หรือว่า Material Browser ได้ ซึ่งผู้เรียนเองก็สามารถที่จะทดลอง ในการเขียนชิ้นงาน ที่มีความซับซ้อนและก็ความยากได้ โดยการฝึก ดูมุมมองดูทิศทางต่างๆ ที่เราสามารถที่จะทำได้ จากนั้นก็ วิเคราะห์ดูว่าเราจะใช้คำสั่งไหน ในการเขียนชิ้นงาน